ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง Dream worker นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของเกม Sea of Thieves นะครับ สมาชิกในวันนี้ มาร่วมเดินเรือกัน2คนครับ มีกัปตัน โอลิเวอร์ครับพี่หนึ่ง ส่วนคุณน็อตฮอปปี้สเตอร์นั้นไม่สามารถมาร่วมกับเราได้ในวันนี้นะครับ เนื่องจากติดภารกิจพ่อบ้าน ก็ มาร่วมรับชมร่วมลุ้นไปกับการเดินทางในครั้งนี้กันเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลิน ไปกับ ท้องทะเลแห่งคาริบเบียน และขอต้อนรับเข้าสู่การ cast เกม Sea of Thieves โดย Dream worker ครับผม
สงสัย พี่น็อตคง ไม่ได้มาร่วมกับเราแล้วครับวันนี้เราจะลุยกันสองคน ถล่มเรือมันให้ราบคาบไปเลยครับท่านผู้ชม กัปตัน เรือข้างหน้าครับ
หืม
เรือใหญ่ด้วย
ถูกแล้ว
เห็นไหม
ดูดิ
เห็นไหม
ดูดิ
ฮะ
ควรจะทำยังไงดูดิ
ผมว่าหนี
หนีทำไมล่ะ
ฮะ นู่ไปดู
หนีทำไมจะปรับหนีทำไม
เรือมันดิอย่างใหญ่
กลัวทำไมโอ้ตายแล้วเล่นโจรเป็นโจรสลัดกลัวทำไมปถอยออกมา
เหรอ โอเคครับ
กลัวโถเอ้ย
ดูเรือมันก่อนดิพี่ ดูแล้วครับกัปตัน
เอาเป็นโจรสลัด เราจะไปกลัว เก็บปืนใหญ่ดิ
โอเค
ตายแล้วมา
สู้ก็สู้
กลัว
ไม่ต้อง ลำโพงอยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหล
เรือเล็กสู้เรือใหญ่ เอาไฟฉายส่องดูก่อนมันเป็นเรืออะไรไอเอามากล้องส่องดูก่อน
ได้ครับ
น่าจะเป็นเรือคน
เรือคนครับมีไฟ
กลัวอะไร
แต่ไม่เห็นคนเลยนะ
ไม่เห็นง่ายๆหรอก
เอาจริงเหรอพี่
จริงดิ
โอ้พี่ คือเป็นนักสู้มากเลย เฮ้ย
ดูก่อนเรืออะไรน่าจะเป็นเรือคน
เอาละครับ ไหนไหนก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว
แหมมาทีกลัว โอ้
ฮัลโหล
ลากเรือไปปาดหน้ามัน อย่าไปเปิดไม้เรียกมัน เอาไม่เจรจาเราใส่เลย
เหรอ
มันเปิดไมค์มันเปิดธงล่ามันต้องการเป็นผู้ล่ามันก็ไม่แปลกอ่ะ
อ๋อนี่คือเรือที่เปิดธงเหรอ
ไม่มันอ่ะมันเป็นคนเปิดธง
อืม
มันต้องการอย่างนั้นเราก็ต้องไปดิสนองมันดิไงมาละ
โอ้ยกัปตันเรา โหดมากครับ ที่ผมขึ้นเรือผิดแล้วไหมเนี่ย โอ้ หาดทรายสวยมากครับฝั่งนี้ เราต้อง
เฮ้ยเรือผี
สูด ฮะผีเหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ผีมันไม่มีไฟไหมอ่ะ
เรือผีเรือคนวะ
เรือคนครับ
ไม่สังกะสีมันตัดเลยวะ
เรือคนชัวร์ครับ
เรือคนนะเอาปะ คนก็คน
นี่แหละ
มันเรือมันเล็กเราเสียเปรียบมันเสียเปรียบอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเราไม่เข้าไปประชันหน้ามันอ่ะเราอยู่ท้ายอ่ะยังไงมันก็สู้ได้ ขึ้นมาระเบิดไปพีแม่ มาละมาละ ผมด้วย
กะลาสี โอ้โห อย่างเรานะครับ ก็ต้องทำใจ เตรียมพร้อมครับ
เตรียมอ่ะพี่หันเรือเลย
กัปตันบอกให้ลุย
เอาให้ดี
เราก็ต้องลุยครับ
อ่ะ
เอาเลยนะ
ยิง ได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
ยิงแล้ว
ไปหน่อยไว้หน่อยอย่าหูช้าเลยนะเออยิงไปเลย ยกขึ้นสูงอีกยกขึ้นสูงอีก ไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้วเพิ่งยิงเปิงลูกเปิงลูก
ไม่ถึงแล้วครับ พี่ว่ามันเห็นไหม พี่ว่ามันเห็นไหม
เห็น เห็นโถ
ผมไปเตรียมลูกเพิ่ม เอาลูกมาอีกครับลูกเป็นมนด้วยมา พร้อมสุดๆครับตอนนี้ มันหนีอ่ะ มันไม่อยากสู้อ่ะ
แขกไม่ได้รับเชิญ
มันไม่อยากสู้อ่ะกัปตัน
ก็ไปดิเราก็เลยไปเลย
เหรอ
หน้าก็เรือผี
ไปเอาเรือผีดีกว่าครับ
เรือคน
คนหรือว่าเขากำลัง เนี่ยได้ระยะแล้วเอาไหม
ยิงได้ยิงเลย ยกขึ้นสูงเลยยกขึ้นสูงเลยสูงอีก สูงเออ สูงอีกขึ้นสูงอีก
ผมว่าเก็บลูกไว้ ลุยกับเรือผีดีกว่าไหมครับ แหม่
ใช้ลูกอะไรใช้ลูกเปลืองๆนะอย่าใช้ของดีดิ
เออใช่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  เออมาแล้วครับ คู่ต่อสู้
มาดิอย่ารออย่ารออย่าช้า เนี่ยยิงข้ามไปเลยเออ
โอ้มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีก
มันเอาแล้วมันเอาแล้วได้
เดี๋ยวพี่ออกเรือหางให้พี่ออกเรือหางให้ ไอ้เหี้ยน่าจะ นี่ ยกขึ้นสูงอีกยกขึ้นสูงอีก มันไกลขึ้นเรื่อยๆดูระยะด้วยจะยิงแต่มุมเดิมดิ เออ
ยิงยากนะ
ไป พอไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว หน้ามีของเล่นอยู่
มันจะไม่ปล่อยเรานะแล้วนะแต่ว่าผมว่า โอ้
ปล่อยดูก็รู้แล้วว่ามันปล่อย
อ่า
ไม่มาเสียเวลากับเราหรอกเพราะดูจากระยะมันอะ มันไม่หักเรือเข้ามา
ได้ได้ได้
หน้าเรืออะไรวะ
ไอ้นี่แหละเรือผี
เออเนี่ยแหละ
เดี๋ยวผมว่ามันต้องเข้าทางนี้แน่เลย
พี่หักเข้าพี่หักเข้าอยู่ เอาฉมวกฝั่งซ้ายฉมวกฝั่งซ้าย ฉมวกฝั่งซ้าย
หมวกซ้าย
ยิงอีกยิงอีกได้อยู่
พี่ช่วยหักขวาให้หน่อยครับ
เปลี่ยนดิดูซ้ายดิสมอสมวกซ้ายสมวกขวาได้หมดแหละ
ไม่ถึงดิ
อยู่ที่จังหวะเรา อยู่ที่จังหวะเราแค่นั้นแหละเนี่ย อ่ะ
ได้เหรอ
หนึ่ง
โอเค
นิดนึง ให้แม่งดูลมป่ะ
โอเคได้แล้วอันนี้จังหวะ เอ๊ะไม่ถึง น่าจะไม่ถึงนะ
เดี๋ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อย นี่มันโต้ลมอยู่ มีเรือสองลำอ่ะตอนนี้ ทั้งหมดอยู่ในมือแถวเนี้ยสามลำอ่ะ
โอ้
รวมเรือผีตรงนู้นสองลำ มีแต่เรือโหดๆทั้งนั้นเรือใหญ่ทั้งนั้น
โอ้น่าจะมันชะลอแล้ว
ยิง
นี่ไง
ร้อย เฮ้ยโดนเต้น
อ้าว มีด้วยไปเนี่ยโอ้โห
เออมันมีลูกเต้นมีลูกเต้น ดึงกดคลิกขวาดึง
โอ้ย เดี๋ยว
กดคลิกขวาดึงเอ้ยดูใช่ไหม
ดูแล้ว โอ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเลย พี่ตามไปพี่ตามไป ดูเรือหน่อยดูเรือหน่อยดูท้องเรือหน่อย
ไม่ได้ครับ โอ้โห
เออโดนอยู่ ป่าได้ป่าเลยป่าได้ป่าเลย
โอ้โหอยู่แล้ว โอ้
ที่เรือมันจนมุมเฮ้ย โคตรสวยเลย
ไหวไหมครับ
โอ้ยมันดึงสมอเรือไหวไหวอยู่ได้คนเดียวอยู่ เอาธงสมอเรือลงว่ะ แล้วเดี๋ยว ป่ามาแล้วใช่ไหม
ครับผมผ่านแล้ว
ป่าแล้วขึ้นมาดิรออะไรล่ะ
ไป อยู่ไหนนี่เพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จ
ฝั่งซ้ายซัดได้ซัดเลย เออแค่นั้นแหละไม่ยาก
โอ้มันมาสองกระบอกเลย
สู้สู้ไม่ต้องห่วง
โอ้โอ้ แหม
ยิงสวนไปเลยยิงสวนไปเลย
หล่นแล้วครับเดี๋ยวหานางเงือกก่อน
หล่นเหรอหล่นน้ำเหรอ
หล่นหล่นหล่นครับ
เดี๋ยวเอ้ยงานเข้าแล้ว ตรง
หานางเงือกก่อน อยู่ไหน
เอ้ยใครมันหย่อนสมออีกแล้ววะ
โอ้โหต้องว่ายไป โอ้โหดู
เอ้ย
ขนาดลำสิ
ไอเราขายของแล้วเราจะไปกลัวทำไม
โอ้ โอ้ยตามไม่ทัน นางเงือกอยู่ไหน อืม
ถ้าอยากให้นางเงือกมาไวอ่ะว่ายน้ำออกไป ว่ายน้ำออกไปให้ไกลที่สุด นางเงือกโผล่มาเอง เอ้ย
เออ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่ได้กลัวนะ เออ
อ่า
ว่ายน้ำออกไปให้ไกลที่สุด
ไปครับ โอเค
เรือแม่งอยู่ไหนวะ
อ๋อโดนเวทมนต์แล้ว
ดูดิเรือมันอยู่ไหน
ที่ไทยฮะ
ไม่ สมอไม่ได้จมสมอไม่ได้จมดูหัวสมอด้วยมันไม่ได้ตก
โอเคอยู่ด้านขวาครับ
หายใช่ไหม มันต้องใช้วิธี หักลำ มันยิงได้ไงงั้นเราต้องหักเข้าตรงกลาง
ใช่ มันยิงอย่างแม่นอ่ะ
แม่นบอกไม่ต้องห่วงหรอกพวกนี้แม่นอยู่แล้ว ไอ้เชี่ยโดนสมอลงอีกแล้ว ลงฝาเรือด้านล่างก่อนลงฝาเรือ
ได้ได้ได้ ได้ ดูครับ ที่การซ้อมลงแหม มารั่วใส่กระทะผม ไม่ได้ โอ้ย เดือดมากครับตอนนี้
แก้กันอย่างนี้ไงวะ เดี๋ยวเฮ้ย
โดน cover นี่ก่อนที่เรามา
พี่เอ้ยมีคนมาเสริม
เราเดินลุมเหรอพี่
ที่ตักน้ำไม่ได้
โดนลุมเหรอ เต็มหน้าเลย
ไม่รู้เหมือนกัน หน้าหลังเลย ที่มันดึงสมอลงอีกวะเนี่ย
โอเค
เสียวขึ้นมาเลย
โอ้ย โอ้โห เรืออย่างสวยครับด้านข้างอ้าวตรงนี้
ทั้งเรือทั้งฉลามมาหมดเลย
อ้าว ฉลามมา
หาเรือด่วนเลย โดนฉลามเล่น
จุดโลกได้ไหม
ไม่ได้ทั้งคนทั้งฉลามทั้งผี
โอเค โอเค
เดี๋ยวพี่ดูมา
โอ้โหเรืออย่าง
เอ้ยอยู่ไปทางนั้น ถูกเรือมันอีก
โอ้โห
ไอ ชั้นสองนะมันมีชั้นสองอยู่
ครับครับ ได้เห็นแล้วนะ โอ้ย โอ้ยพี่ ช่วยด้วยครับ ผม
ตกน้ำเยอะเหรออ๋อ
โดนลูกกระสุนเต็มๆเลย
ไม่ดูเลือดเลยนี่หว่า
ปะแต่เรือ
ดูเลือดตัวเองด้วยดูเลือดตัวเองด้วย
เราไปกินกุ้งหน่อย
เอ้ยพี่โดน เอ้ย
โอ้ยมันบวกกัน3คัน เราน่าจะร่วมกันช่วยล่มเรือผีนะพี่ผมว่า
ป่าไม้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 
ไม่ครับ
เอาไม้มาป่าเสาเรือกระโดนเรือกระโดนเรือ
ได้ครับได้ เดี๋ยว
อะไร
โอเค ไม้ กระโดงเรือ อ้าว เนี่ย
ปะไปเรื่อยปะ นะ
ได้ยังครับ ผมว่าเราต้องหยุดยิงเรือนั่นก่อนเรามายิงเรือผีดีกว่าเขาไม่น่าจะยิงเรานะ
ไป พี่ไม่ได้ยิงเรือมันอยู่แล้ว ไม่ได้ยิงเรือมันอยู่แล้ว ที่เปิดแต่เรือนี่อย่างเดียวเรือผีอย่างเดียว
โอเค
ถึงละ อ่ะ เอาสู้ได้ยิงนะ เปิดให้แล้ว
เยี่ยมพี่เยี่ยม
อยู่นั่นนะอยู่นั่นนะดึงไว้ดึงไปชิดไว้ชิดไว้ ที่จะเอาระเบิดไปลง ลาก่อน
โอ้ กัปตันตีชีพแล้วเหรอ
ทันอยู่ทันอยู่ ใช่แตกเรือมันแตกแล้ว
เดี๋ยวผมเอาเรือ เดี๋ยวผมเอาเรือ
เราซ่อมเรือซ่อมเรือซ่อมเรือ
ได้
ซ่อมเรือก่อน เราพยายามดูเรือศัตรูแล้วนะไอ้ที่มันอยู่ที่มันวนๆหาเราอะ
ครับ
มันเอาไง เชิงมันหน่อย
โอ้ยเรือ
ซ่อมเรือก่อนเดี๋ยวเพิ่งไม่สนใจอย่างอื่นซ่อมเรือก่อน
เราก็แย่แล้วครับตอนนี้
ลืมบอกว่าให้ดึงสมอเรือตักน้ำวินน้ำอ่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปแล้วนะมาแล้ว ใช่เราจะไปใช้คำว่าสู้ไม่ได้นู่นนั่นนั่น นี่พี่ ยังไม่จบอีกเหรอ ยังใช่ไหม อันนึงนะ
โอ้ย
ไม่ปะ ยังไม่เลิกยังไม่จบอ่ะอันนั้น
อันนี้มันยังโอ้มันยังอยู่พี่ โอ้ย เดี๋ยวผมเอา
ยังไม่แตกเหรอ เอาป่าเรือไปพี่ตักน้ำอยู่
ได้
ทำเปลี่ยนวิถีเรือว่ะ อย่างนี้เราเสียเปรียบ ปะเร็วปะเร็วปะเร็ว
โอ้ย
เอาไป
โอ้ย ว้า
ป่าดิป่าดิไม่ใช่ไม่ต้องไปกลัวน้ำโอ้โหตายแล้วมัวแต่ดำน้ำ
เดี๋ยว
มัวแต่ห่วงดำน้ำจะบ้าตาย โอ้โหเอ้ยมัวแต่
เดี๋ยวผมตักน้ำให้
ตักน้ำตักน้ำเลย
เดี๋ยวตักน้ำให้
ตักไปเรื่อยๆตักไม่ต้องสนใจโอ้โหตายแล้ว
นึกว่าเรือล่มแล้ว
ไม่ล่มยังไม่ล่มพี่ยังป่าได้อยู่เนี่ยบอกให้ตักน้ำพี่ไม่เชื่อพี่เอ้ยพี่ต้องตัก
พี่
ตักน้ำไปเรื่อยๆตักน้ำไปเรื่อยๆ
ตักให้ตักให้
ก็จมน้ำแล้วยังจะมาขึ้นหายใจอีก เราอย่าไปอินมากว่าจมน้ำต้องรีบขึ้นฝั่งอะไรขนาดนั้น มันยังมีโอกาสอยู่
มัน เทียบฝั่งสวยมากเลย
ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้
นี
เราสู้ได้แต่เพียงแค่ว่าเราต้องรอจังหวะ
่
พูดถึงจุดเสียเปรียบกัน
โอ้ย ใส่เวทมนต์มาด้วย
ให้มันดึงสมอให้มันดึงสมอ
ได้ไหมพี่
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยไม่ต้องมายืนดูอีกอะ
ไม่
อย่า
ผมจะขึ้นไปยิงปืนใหญ่
จัดไปเลยทำอะไรได้ทำอะไรเลย ทำไปเลย
คือตอนนี้เราไม่ได้ตอบโต้มันเลยไง
หักเรือมันออกไปก่อนก็ได้หักตัวเรือออกไปก่อนก็ได้
ผม ได้เดี๋ยวโอเค
พี่ดูอยู่พี่ดู
โอ้ยตรงนี้ก็รั่วแฮะ
กระสุนหมดอีก
หาย แม่ โอ้ย
โอ้ยนี่แม่งเอานี่หว่า
มาเล่นเราเลยเหรอ
ได้
โอ้ยลูกกระสุนก็หมดแฮะ
ไอ้เพชรขึ้นไปหมุนพวงมาลัยซ้ายสุด
ได้ครับ
หมุนสุดลำเลยหมุนสุดลำเสร็จแล้วลงมาวิดน้ำด่วนเลย
ซ้ายสุด
หมุนไปเลยหมุนไปหมุนแบบไม่ต้องคิดอะไรเลย
โอ้ ไม่ค่อยไปเลยครับ
หมุนไปเถอะหมุนไปเถอะ
โอเค
นั่นก็แปลว่าใบเรือหักแค่นั้นแหละ ไอ้ขาก้านหัก
โอ้ยพี่ เรือเรา
ไหน โอ้ยเห็นมันไหมนั่นน่ะ อยู่บนหัวอ่ะ
ไม่ว่าด้านล่างมัน จะจมแล้ว
ตักน้ำไปตักน้ำไปที่ข้าง เดี๋ยว ไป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  ไป ไอ้เอ้ยไอ้มาเลย
โอ้ย
เอ้ยตายเลยเรียบร้อย ขึ้นเรือมาแล้วไม่ดูอ่ะไม่เห็นเหรอ
ฮะ พี่ตายแล้วเหรอ
เออมันขึ้นเรือมาแล้วไม่เห็นไงโหตายแล้วโห มันดึงสมอเรือลง
เอ้า มันขึ้นเรือเราแล้วเหรอ อ้าว
ไม่ดึง
ไหนมันอยู่ไหน
ไอ้ยู
พี่หนึ่งแล้วพี่หนึ่ง
เอยโย เอยโย อะไร
พี่หนึ่งตายแล้วเหรอ
ตายแล้วจะมาห่วงอะไรเหรอผมบอก
เออ ไม่ผมจะ ไประเบิดพลีชีพบ้างไม่ทัน
ไม่ต้องพีชีพไม่ต้องพีชีพหรอกไม่ต้องพีชีพปล่อยเลย
ผม สุดความสามารถแล้วนะพี่แหม
อืมไม่เป็นไร
มันน่าขึ้นเรือน่าไอ้ โอ้ย ฆ่ากัปตันผมใช่ไหม ได้เจอผมแน่วันนี้ มา อยู่ไหน เอาเหอะมา มา มา
มันขึ้นเรือมันไปเหรอ
ใช่ จะบวกกับมันแล้วพี่
อืม ไม่เป็นไร ทิ้งของมาแล้วไม่ได้ซีเรียสไงเพราะของเราอันนี้อยู่แล้ว
อืม
ของเราทำ quest จนเสร็จแล้วไง
อืม ไหน ออกไป พวกสมารังเคเออ เออ
ตายแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ เออ
เนี่ยแหละเราของเยอะเราก็ได้เปรียบอย่างนี้แหละ ดีอะว่าเราขายของเสร็จหมดแล้ว เย้ไป กลับมาเกิดที่นี่เตรียมตัวไป
อ้าวนี่ผมอยู่ใน
อืม
เมืองผี
รอสักพักนึงก่อนอะเดี๋ยวมันเกิดเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
โอ้ อันนี้คือเรือส่งวิญญาณครับ นี่คือบรรยากาศเดี๋ยวผมขอ ไป เดินชมหน่อย เราจะไปไหน อนาคตของเรา เต็มไปด้วยความมืดมิดครับ โอ้ ด้านหลังคืออดีตนะครับ
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชม ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้ Dream workers ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใน part หน้า สวัสดีครับ